อาหารก็อาหารเนาะ ยามันก็ยาเนาะแต่อาหารเป็นยาได้ไหมได้ทำไมมันจะไม่ได้ล่ะแล้วเราจะทำไงให้อาหารเป็นยาแล้วอาหารที่เราพูดถึงอ่ะมันอาหารของคนไทยและตรงที่ประเทศไทยตั้งอยู่เนี่ยมันอยู่ใกล้เส้นที่เขาเรียกว่า equator เส้น equator ก็คือมันอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรเพราะมันอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรเราอยู่ในเขตลมมรสุมมันมีฝนฟ้าตกเคยได้ยินคำนี้ไหมฝนแปดแดดสี่ฝนต้องแปด แดดสักสี่เพราะฉะนั้นเราอยู่ในเขตฝนพอเราอยู่ในเขตฝนก่อนฝนตกเธอร้อนไหมฝนตกแล้วเธอเย็นไหมร้อนมาเจอเย็นมันเกิดอะไรเกิดลมพอมันเกิดลมเราจึงเรียกฤดูกาลว่าลมคนไทยไม่เรียกฤดูเช่นเนี่ยลมร้อนมานะเดี๋ยวลมฝนก็มานะเดี๋ยวมันก็ลมหนาวมานะเราเรียกฤดูว่าลมหมดเพราะเราอยู่ในเขตของลมและมักเจ็บป่วยด้วยโรคทางลมพอเราเจ็บป่วยด้วยโรคทางลมหมอไทยก็จะบอกกินอาหารร้อนๆสิมันช่วยกระจายกองลมนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมอาหารไทยจึงรสแบบนี้ไม่ว่าจะอยู่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้เรามีอาหารรสร้อนรสเผ็ดร้อนทั้งหมดเราชอบกินเผ็ดเหรอเปล่าเราไม่อยากป่วยต่างหากเพราะเรากินอาหารรสร้อนรสร้อนบอกช่วยกระจายกองลมที่มันเกิดเราอยู่ในถิ่นของลมเราจึงต้องกินอาหารแบบนี้เป็นปกติธรรมดาธรรมชาติที่จะทำให้เราไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้แล้วอาหารไทยเป็นยาได้ยังไงเอายกตัวอย่างจะแกงเผ็ดสักหม้อหนึ่งมันต้องตำเครื่องแกงก่อนไหมเครื่องแกงไทยประกอบไปด้วยสองส่วนหนึ่งเราเรียกว่าเครื่องไทยเครื่องไทยพริกกะปิหอมกระเทียมมันของบ้านเรามีสองเขาเรียกเครื่องเทศก็คือมาจากต่างประเทศเช่นยี่หร่าอบเชยอะไรจิปาถะเงี้ยเรียกว่าเครื่องเทศเอาเครื่องไทยมาผสมเครื่องเทศกลายเป็นเครื่องแกงแล้วเครื่องแกงไทยเนี่ยรสร้อนช่วยกระจายกองลมเพราะฉะนั้นกินแกงเผ็ดหนึ่งหม้อเท่ากับกินยาต้มหนึ่งหม้อนะนี่ไงอาหารเป็นยาอาหารเป็นยาแบบนี้ไงคนเหนือกินข้าวถ้าอาหารเหนือแต้ๆนะเจ้าไม่เผ็ดเขากินอะไรที่มันมันๆต้องกินอะไรมันๆให้ร่างกายมันอบอุ่นไหมล่ะน้ำพริกอ่องของคนเหนือยังเอาไปผัดเลยใช้น้ำมันไหมน้ำพริกอ่องใช้น้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่มของคนเหนือแต้ๆเนี่ย รสจะไม่จัด แล้วทำไมเขาต้องกินอาหารรสไม่จัดเขาอยู่ที่สูงภาคเหนือเขาโดนพระอาทิตย์ก่อนเราไหมร้อนมันจะร้อนแห้งๆร้อนแสบๆผิวเลยใช่ไหมมันต่างกับร้อนกรุงเทพนะร้อนทางเหนือ เขาก็ต้องกินอาหารรสแบบนี้ไหมพอไปถึงอีสานที่ราบสูงไหมมันแห้งแล้งไหมเราบอกว่าพอภาคอีสานทั้งหมดเนี่ยให้กินมะนาวอะไรก็แล้วแต่ใส่มะนาวมันจึงเกิดตำบักหุ่งไงลาบลู่น้ำตกใส่มะนาวงั้นไหมเพื่อให้เกิดน้ำเพราะเขาอยู่ในที่แล้งพอมากรุงเทพภาคกลางเนี่ยอยู่ในเขตลมมรสุมไหมเราอยู่ใกล้ทะเลไหมเราจะเจอลมเยอะไหมเราต้องกินน้ำพริกไงเราต้องกินแกงไงก็แกงรสร้อนไง กระจายกองลมไหมทำให้ลมที่เกิดขึ้นมันแผ่ออกไปไม่อัดอั้นอยู่ที่ใดที่หนึ่งเพื่ออะไรฉันจะได้ไม่ป่วยเพราะฉันอยู่ตรงนี้ไงคนภาคกลางจึงเป็นต้นฉบับของแกงของน้ำพริกที่กินกันไปทั้งประเทศภาคใต้ภาคตะวันออกอยู่ใกล้ทะเลใช่ไหมเขาเจอลมมรสุมมากกว่าคนภาคกลางไหมเจอมากกว่าเขาเลยต้องกินอะไรที่มันเผ็ดร้อนอาหารใต้รสจัดไหมจากก๋วยเตี๋ยวเลียงไหมของคนทางจันทร์ทางตราดอะใส่เครื่องเทศเต็มเลยแต่คนทางนั้นถึงทำเพราะเขาต้องการลดร้อนจากเครื่องเทศเพื่อไม่ให้เขาป่วยเขาอยู่ใกล้ทะเลคนใต้จะทอดปลายังทาขมิ้นเลยจริงไหมเป็นปลาทอดขมิ้นแต่คนภาคกลางไม่คิดก็เขาเจอฉันไม่เจอเธอเจอหนักกว่าฉันนะแกงส้มภาคกลางสีส้มอยู่ดีๆพอไปถึงภาคใต้ไปใส่ขมิ้นฉีบกลายเป็นแกงเหลืองก็เขาต้องทำอย่างนี้ไงเพื่อไม่ป่วยอาหารเป็นยาด้วยประการฉะนี้แหละ